สวัสดีครับ ผมทักจากบริษัท VEGA AUTOMATION สองพัน จำกัด ปัจจุบันปัญหามลพิษเป็นปัญหาที่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและการดำรงชีวิต โดยผ่านกระบวนการผลิตทางอุตสาหกรรม ซึ่งก่อให้เกิดปัญหาสิ่งแวดล้อมเช่น ปัญหาน้ำเสีย อากาศเป็นพิษ วิธีการหนึ่งที่จะช่วยแก้ปัญหา คือการลดปริมาณการใช้สารเคมี วันนี้ผมจะเสนอทางเลือกที่จะนำมาใช้ทดแทนการใช้สารเคมีกำจัดคราบตะกรันในระบบทำน้ำเย็น เนื่องจากการเติมสารเคมีลงในระบบน้ำจะมีสารเคมีปนเปื้อน แม้ว่าโรงงานจะมีระบบการบำบัดน้ำก่อนปล่อยน้ำทิ้ง แต่ในระบบ Cooling Tower จะใช้อากาศในการลดความร้อน เวลาที่ความร้อนลอยขึ้นด้านบน จะมีละอองน้ำขึ้นไปด้วย ในละอองน้ำก็จะมีสารเคมีปล่อยไปในอากาศ เราสามารถทดแทนโดยการใช้เครื่องกำจัดตะกรัน DigiSavior ซึ่งมีคุณสมบัติในการป้องกันการเกิดคราบตะกรันได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยการปล่อยกระแสไฟฟ้าเหนี่ยวนำให้เกิดความถี่ต่ำขึ้นในระบบ และขยายตัวจนเกิดเป็นสนามแม่เหล็กไฟฟ้า เมื่อสารปนเปื้อนต่างๆ ปะปนอยู่ในน้ำไหลผ่านสนามแม่เหล็กไฟฟ้า จะเกิดการเหนี่ยวนำประจุเกิดขึ้น จากประจุบวกกลายเป็นกลาง หรือกลายเป็นประจุลบได้อย่างรวดเร็ว จึงทำให้อนุภาคเหล่านี้ไม่จับตัวเป็นก้อน และไปติดตามผนังท่อ จึงสามารถกำจัดตะกรันในระบบ Cooling Tower ได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้การติดตั้งก็ง่าย และยังช่วยลดต้นทุนในการดูแลรักษาได้อีกด้วย หากสนใจสามารถติดต่อฝ่ายขายของบริษัทได้เลยครับ